อย่างของเกมที่จะมาแทน Melon playground ที่ Stick Warfare Blood Strike หรือที่หรือเกมภาษาไทยที่ชอบเรียกว่า ขี้ก้างถือมือขี้ก้างถือปืนไปยิงขี้ก้าง คือขอรับเออ นิดก่อน โอเค มาจะมาแทน Melon playground เพราะ Melon ถูก Melon ถูกแบนใน Melon ถูกแบนในโทรศัพท์เครื่องนี้ Melon playground ถูกแบนในโทรศัพท์ <coughs> ก็คือต้องมีเกมใหม่มันทดแทน นี่คือเกมใหม่ อ่า เปลี่ยนอาวุธที่หน่อยเปลี่ยนปืน อันนี้มันเป็นเออหนึ่งใน โหมดที่ชอบเล่นที่สุดเลย ดี อันนี้จะไม่ต้องเลือก muzzle brake เพราะว่ามันบวก X Accuracy กับ damage บวกสิบ อันเนี้ยติดไฟ อันเนี้ยมันเป็นเออ แต่ Full Metal Jacket จริงๆนะตัวแจ็คเก็ต มันจะ เจาะเกราะทะลุ แต่ว่า damage มันจะน้อยแล้วก็ การ สมมุติว่าเออการหยุดพลังการหยุดมันจะลดลง สามสิบ damage ก็สามสิบคือ Full Metal Jacket มัน ดีอันเนี้ย ต้องเป็น Joint Hollow Point เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปืนอยู่แล้วไงเราใช้ป้อมปืน อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น ขอค้นหา เป็น ล็อก เก็ต ล็อกเก็ต อ่า เอ บี ที ใช้ได้ไม่ค่อยดี นี่หกเจ็ด ห้า อันเนี้ย สี่สี่ศูนย์ แปด unit ก็คือสามารถยิงคนได้แปดคนเหมือนกัน Stopping Power เหมือนกัน เลยอันนี้น้อยกว่า Fire rate หกสิบ อาร์ พี เอ็ม เหมือนกันสิบสี่ สิบแปด อันนี้มากกว่า precision สิบสาม อันนี้มากกว่า อี เอ็น damage ลด เอ็ม โอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ คือเนี้ยอัปเกรด มีเงินหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยจน ตอนนี้จน อันเนี้ยมันแพง มีอยู่สิบเอ็ด เอช ดี อันนี้ระเบิด High Explosive เอ พี ก็คือ เออแบบ เจาะเกราะ อันนี้ก็ heat ก็คือทั้งสองอย่างเลย ต้องให้อาจารย์ด้านนู้นอธิบายให้ โอเคอยู่นี่ อันนี้เป็นไพโล เป็นคนบ้าไฟ อันนี้Demoman Medic อันนี้ Heavy Cock Specialist มนุษย์ไก่ มันมีสอง cock นะ support อันนี้ ก็ชอบเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มี อันเนี้ยมันทำให้เออมีกระสุนเยอะมากขึ้น อันเนี้ยสร้างป้อมปืนได้เป็นการประหยัดกระสุน ว้าว เตอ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  อันนี้ดีกว่าไม่มีเงิน เอาเป็น supporter นี่ดีกว่า ที่ อ่ะ กี่นาที โอเคห้านาที ซอมบี้ ซอมบี้ง่ายอยู่เพราะว่ามันแค่ระยะ เออ ใกล้ ซอมบี้ invasion ก็เหมือน เออตอนที่เขา อันนี้บอก stealth ไม่ค่อยเก่ง แบบ อย่างเช่นแบบด่านนี้สามารถเล่น stealth ได้ สตรงสเกลสตรง stealth อะไรไม่เห็นเกี่ยวเลย โอเค เริ่มต่อ stealth อะไรสตรง stealth อะไร เกี่ยว ถือปืนระเบิดเข้าไปเลย เป็นสตองวัวดีกว่า อันนี้ยากอยู่นะ นี่ ต้อง easy เท่านั้นไม่ไม่งั้นเล่นไม่ผ่านนี่ เป็นล็อก เป็นล็อก เรามีเซนที่อยู่แล้วจะเอาทำไม แล้วจะเอาทำไม นี่ ก็สมกัน มาทาโลสองร้อย ยี่สิบเราจะไม่มีวันเกิดเลย ทุ่มเทมันมาก เริ่มเลย ใครจะตายก่อน ใครจะตายก่อน จะมาแล้ว โอ้โห เอาใหม่ อันเนี้ยมันเหมาะสำหรับเออ ปอเตอร์ อ่ะเอาใหม่ ตองโฮกระตองโฮไมครับ สามารถไปโลกอื่นได้ <coughs> มันเป็นการถือที่แข็งแรง นี่ นี่คือการถือที่แข็งแรง ใครจะตายก่อน ใครจะตายก่อน <laughs> รู้รู้ไหมว่า ปีนี้ปีหนู ปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยปีหนู ยี่สิบสอง ส่งไปเลย ปี ยี่สิบเก้านะ ส่งฮอนคูไปยี่สิบเก้านะ รู้ไหมว่านาโต้เนี่ยเขาใช้ รู้ไหมว่านาโต้เนี่ยเขาใช้เลขเก้าเนี่ยว่า Niner นะเพราะว่า Nein เนี่ยแปลว่าไม่ในภาษาเยอรมัน นาโต้เนี่ยจะมีเยอรมันอยู่ด้วย Nein คือ ไม่ในภาษาเยอรมันก็ก็เลยต้องกลายเป็น Niner บุก เก็บระเบิด ถ้าบุกก็ถ้าบุกก็ต้องเก็บระเบิดด้วย เราเงินเรายังไม่มีเงิน ยิงผิดทางยิงผิดทาง ยิงยิงผิดทางเว้ย เมื่อกี้ยิงผิดทาง โอ้โหแพง โอ้โห โอ้ ตายเลย เอาเตอร์อยู่ตรงนั้น มาเลย ทำไมมันไม่เพิ่มเลย โอ้ โห เออแม่งคือใช้คลิปอยู่นะ คือหยุดคลิปอยู่
มึงก็แอบพูดแม่ไม่เข้าใจ
คือหยุดคลิปอยู่ มันจะไม่ได้เสียง เออเออเอองั้นซีไปถ่ายในห้องเลย
ไม่เอา มาดูเฉยๆแล้วมันก็
เทียวสามร้อยเมื่อกี้เล่นไปนิดหน่อย สองร้อยเหลือหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนี้เอาไปทำ นี่ โอเค ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่า ผมเห็นอาจจะไม่พูดไม่ค่อยพูด เพราะว่าคม มันต้องการว่า ที่จะได้แพ้ โอ้ยแพงเกิน อืมอืม เย้ ครั้งแรกที่ผ่านเนี่ย โอ้สี่ร้อย แพงเกิน ไปปรับแต่งอะไรนิดหน่อยดีกว่า อันนี้มัน ไป โอ้ข้อผิดพลาด เอาไป นี่คือ อันเนี้ยพักแต่งเลยดีกว่า ตรงนี้ ดื้อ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  มันผ่านไปแล้ว ใครเซอร์ เรามีเงินอยู่พันสาม นี่ดีกว่า อูพาเทอร์ อันนี้ดีกว่า กี เอาสกิลเลยอันนี้ โอ้อะดรีนาลีน โอ้ดีนะเนี่ย แต่ว่าครบไปแล้ว เพิ่งรู้นะเนี่ย <coughs> เมื่อใครด้วยใจ กระสุนที่มันแข็งเนี่ย สามารถทำให้คุณเป็นนักฆ่าที่ดีได้เพิ่งรู้นะเนี่ย โอเค นะ ต้องสุภาพต้อง professional แต่ว่ามี แผนที่จะฆ่าทุกคนที่เจอ โอ้ ดีอยู่ พอแค่นั้นพอ เออจะทำให้เป็น ใช้ได้อยู่ เคลียร์ทำให้เคลียร์เกมเร็วขึ้น ดี เตอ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  อันนี้ดีโอเคหมดละ แค่นั้น